สวัสดีครับสวัสดีครับ เรามาดูทุเรียนที่เขาโอ้ย นะฮะเสียแล้ว นะฮะเสียแล้วนะครับ โอ้โหงอมถ้าเสียเลย นะฮะเสียไปแล้วกินไม่ได้แล้ว ว้า ห่อไปอย่างดีเลยเสียซะแล้วอะนะฮะเวลาสุกแล้วต้องรีบนะต้องรีบกินนะครับเพราะว่าเขาเสียเร็วเนาะ นะเดี๋ยวเราก็ห่อเนาะ เสียไปแล้วครับลูกนั้นเสียไปแล้ว กินไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวห่อ ผมก็เนี่ยผมก็ห่อเป็นนี่แหละกระดาษนี่แหละกระดาษเศษคุณห่อ นะห่อแล้ว เสียดายจังเลยลูกนั้นลูกใหญ่ด้วยนะลูกใหญ่ด้วย บ่มไว้งี้ไม่เกินอีกสามวันไม่เกินอีกสามวันนะฮะก็น่าจะสุกแล้วสี่วันนะฮะสี่ดีให้สี่วันเลย ลองจับดูถ้าลองมีอ่าถ้าลองว่าลูกเขานิ่มปั๊บเนี่ยต้องรีบกินเลยนะถ้าไม่กินจะเสียทันทีเลย แต่ลูกเมื่อกี้เสียไปแล้ว เสียดายมากเลยนะเสียดายมากเลยเพราะว่ามัน เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันลูกใหญ่อ่ะเออมันลูกใหญ่อ่ะเสียดายมากเลยลูกใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ โยนโยนโยนทิ้งไปแล้วอะนะครับอันนี้เราก็บ่มใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกนี้ไม่ให้พลาดแล้วล่ะ นะครับ ห่อไว้อย่างนี้แหละแล้วก็บ่ม ไว้สักสี่วันไม่เกินสี่วันก็ได้ได้ได้กินแล้วล่ะนะครับ พอกินก็พอกินก็ออกมาแล้วนะไม่เกินอีกสามวันสี่วันนะได้กินแล้วนะครับ เสียดายลูกนั้นจริงๆเลยนะฮะ จะแกะให้ดูสักหน่อยนะจะแกะให้อาจะแกะให้พี่ๆทุกท่านได้ดูด้วยนะฮะว่าเป็นยังไง แกะไม่ได้แล้วนะฮะแกะออกมาที่ไหนได้เน่าเลยนะฮะขึ้นลาไปแล้วนะเน่าเลย แย่จัง นะครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่ อ๋อรู้แล้วว่าถ้าสุกปั๊บต้องรีบอ่าต้องรีบอ่าถ้าสุกแล้วต้องรีบกินนะฮะเรา นะถ้าไม่งั้นอ่าเวลาเวลาเขาแฉะก็แฉะเลยเวลาเขาเสียก็เสียเลยนะ คือง่ายจังเลยนะครับง่ายจังเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับนะเดี๋ยวคอยดูผลงานจากอันนี้ก็แล้วกันเนาะนะขอบคุณมากครับ